สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาพบกับสองพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไม่ธรรมดานะคะหนึ่งดินระเบียบวาทะศิลป์มาวินระเบียบวาทะศิลป์นะคะสองพระเอกหนุ่มรูปงามนะคะ มาในเพลง เพราะเพราะสนุกสนานม่วนม่วนจวดจวดนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนักดนตรี RB Music นะคะ ภาพสวยงาม ภาพด้านหลังนะคะ เห็นหมดนะคะ อย่างนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้มองดูอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ ยังไงก็เข้าไปชมคลิปอย่าง มีความสนุกนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็แล้วพอดี เรา